มาดูกันต่อในส่วนของภาคเอกชนได้ร่วมกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบันด้วยกันนะคะ ยื่นหนังสือแสดงจุดยืนค่ะ ประเด็นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทนะคะ ให้กับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมานายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เป็นตัวแทนรับเรื่องจากภาคเอกชนนะคะนำโดยนางธิดารัตน์รอดอนันต์ค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมานางบังออนวรฉัตรนะคะประธานสมาคมธนาคารไทยจังหวัดนครราชสีมาและนายสุทธิรักษ์พันธ์สายเชื้อประธานหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาทั้งนี้ตามที่คณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันกกรจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็ประกอบไปด้วยหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาสมาคมธนาคารไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้มีการประชุมพิจารณาผลกระทบจากการดำเนินนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศโดยก็พบว่าเป็นนโยบายการปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำในระดับที่สูงเกินกว่าพื้นฐานสภาพความเป็นจริงทางเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ยังมีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำติดต่อกันสองครั้งโดยในปีเดียวนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยค่ะที่ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจการลงทุนภายในจังหวัดนครราชสีมาตลอดจนถึงขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะอย่างเช่นต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นต้นทุนการขนส่งต้นทุนการบริการแล้วก็ต้นทุนการจ้างงานทั้งระบบห่วงโซ่อุปทานโดยเฉพาะภาคเกษตรนะคะภาคการค้าและก็บริการภาคการท่องเที่ยวและผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี ที่ก็ยังคงมีความเปราะบางจากสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนและมีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาการใช้แรงงานค่าจ้างขั้นต่ำเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ดังนั้นนะคะการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในระดับที่สูงเกินไปโดยไม่มีการรับฟังความคิดเห็นรอบด้านก็จะส่งผลกระทบให้ภาคธุรกิจและผู้ประกอบการจะต้องปิดกิจการลดขนาดกิจการนำไปสู่การเลิกจ้างแรงงานเพื่อลดต้นทุนให้อยู่รอดเกิดสภาวะภาระการว่างงานเพิ่มขึ้นในที่สุดนะคะโดยในการนี้กกร.จังหวัดนครราชสีมาจึงขอนำเรียนข้อเสนอและความเห็นต่อนโยบายปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กกร.จังหวัดนครราชสีมาเห็นด้วยกับการยกระดับรายได้ของแรงงานไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่การปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประจำปีควรปรับตามที่กฎหมายบัญญัติกำหนดเอาไว้ในมาตรา แปดสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่ สอง กกร.จังหวัดนครราชสีมาไม่เห็นด้วยกับการปรับค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศ สาม การปรับอัตราค่าจ้างควรพิจารณาจากทักษะฝีมือแรงงาน ตามประกาศคณะกรรมการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่ การปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเฉพาะพื้นที่จังหวัดและประเภทธุรกิจ ควรให้มีการรับฟังความคิดเห็นและศึกษาถึงความพร้อมของแต่ละพื้นที่จังหวัดและประเภทธุรกิจด้วย ห้า ค่ะ นอกเหนือจากการยกระดับรายได้ของแรงงานแล้ว ภาครัฐควรเข้ามาดูแลค่าครองชีพในการดำรงชีพของแรงงาน เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ภาคแรงงานและประชาชน อย่างเช่นราคาอาหารสำเร็จรูป และสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น รวมไปถึงค่าเดินทาง ค่าไฟฟ้าเป็นต้นนะคะ ซึ่งก็จะช่วยสร้างความสมดุลด้านรายได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ ให้กับแรงงานให้สอดคล้องตามภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันค่ะ โดยกกร.จังหวัดนครราชสีมาจึงมีมติการประชุมพิจารณาไม่เห็นด้วยและขอคัดค้านการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศ และขอหารือถึงแนวทางการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้เหมาะสมกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และมาตรการช่วยเหลือภาคแรงงานนะคะ และผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจต่อไปค่ะ